มาสหรัฐอเมริกาก็มีการนะกดดันนะหัวเว่ยนะมีการควบคุมตัวหุเหมืองวันโจรองประธานกรรมการบริษัทของหัวเวยไว้และห้ามขยายในระบบ 5G นะในประเทศของตัวเองในแง่เพราะว่าเป็นการกีดกันทางการค้าคราวนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็คงลักษณะดเดียวกันนะของรถไฟฟ้านะในจีนเนี่ยซึ่งมีการนิยมกันมากเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นของเทสลา ไปแย่งตลาดจีนมากขึ้นแล้วก็อ้างเรื่องของการสอบแนมการเป็นสปายนในข่เชิญงานสังเคราะห์โดยภาพรวมขนาดนี้นะครับสถานการณ์ของโลกนั้นดีขึ้นในช่วงวัน2วันนี้ราคาน้ํามันเนี่ยกลงตรึงตัวโอกาสจะลดลงมีไม้อยู่ที่กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาว่าจะเดินกลยุทธ์อย่างไร สวัสดีครับพบกับผมเทือศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทางทาง Facebook รับชมทางทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เราไป start ที่เรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศหน้าติดต่างหลายเรื่องเป็นเรื่องที่น่าจับตามองเลยทีเดียวฮะ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับนักการทูตของสมแดงก็ขึ้นเครื่องนะครับพ้นมาเลเซียสิ้นความสัมพันธ์ระหว่างกัวลาลัมเปอร์กับเปียงยางเป็นที่เรียบร้อยสำมักข่าวเอพนะครับไพร,รายงานว่านักการทูตของเกาหลีเหนือเก็บกระเป๋าออกจากสถานทูตและขึ้นเครื่องออกจากมาเลเซียหลังสองชาติตัดความสัมพันธ์กันกรณีที่ ข้อพิพาทกวดาเปอร์ส่งผู้ต้องสงสัยเกาเหนือให้กับสหรัฐอมเมริกาก็ใช้วิธีการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตในขณะที่การเจรจานะครับที่เกิดขึ้นระดับสูงกระทะคารลมกันเลือดพล่านหลังการเจรยียจาที่เลือดพลานเกิดขึ้นก็จีนก็รายงานว่าจะมีการหาหรือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับสหรัฐอมเมริกา <c oughs> <c oughs> นะครับจีนก็มีการแถลงว่าตกลงเห็นพ้องกับสหรัฐอเมริกาในการต่อสู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องภูมิภูมิอากาศ ตลอดประเด็นปัญหาอื่นๆอีกอย่าง3เรื่องนะครับถือเป็นสัญญาณถึงความก้าวหน้าที่อาจจะเป็นมาถึงแม้จะเล็กน้อยนะครับน้กการเจียจาระหว่างสองประเทศเมื่อไม่กี่วันก่อนจึงสร้างข่าวเกลี้ยกราดจากการประทะขลมอย่างไม่มีการลดลาวาศอกเจ้าที่ระหว่างเจ้าที่ระดับสูงของทั้งสองฝ่ายจีนกับสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นเป็นว่าคู่ปรับที่สําคัญ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประนามการเหยียดเชื้อชาติเป็นยาพิษร้ายนะครับทำลายสังคมของอเมริกันประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาประรับประนามการเหยียดเชื้อชาติและกลั่งผิวขาวเป็นใหญ่ว่าการเปรียบเสมือนยาพิษร้ายที่บ่อนทำลายสังคมอเมริกันอย่างยาวนานพร้อมประกาศจะแก้ไขกฎหมายบางฉบับที่เอื้อให้เกิด การเลือกปฏิบัติในลักษณะเช่นนี้ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมปนะ์หลังจากที่โดน Twitter กับ Facebook นั้นแบนปรากฏว่าเตรียมที่จะประกาศเปิดแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเขาเองนะครับในอีก2-3เหลเดือนข้างหน้านะครับปรากฏว่าไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องรอนานฮัล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อดีตรัฐบดีของ,ของสหรัฐอเมริกาเตรียมจะเปิดตัวแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ของตัวเองในอีก2-3เดือนข้างหน้านะครับหลังจากที่โดน f c e e o o o กอิ t w w t t t r r แบนเป็นการถาวรอ,อดีตที่ปรึกษาของทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์กับ Fox News บอกว่าเราเชื่อว่าน่าจะเห็นประธานาธิบดีนัทรัมป์กลับมาใช้สังคมโซเชียลมีเดียอีก2-3เดือนข้างหน้าในขณะที่ซิดนีย์ก็มีการพยพประชาชนหนนีพ้นน้ำท่วมหนักสุดในรอบ60ปี เจ้าที่ของทางการออสเตรเลียทำการรบพยพประชาชนหลายพันคน,นในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของนครซิดนีย์ซึ่งคาดว่าจะ,ะเผชิญอุทกภัยครั้งเวลวร้ายที่สุดในรอบ60ปีจากฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องน,นี่ก็เป็นอีกปรากฏการหนึ่งที่เกิดขึ้นฟิลิปปินส์นะครับก็พบนะรบเรือของจีนกว่า200ลำท่อสมออย่างคึกคักบริเวณแนวประการังนะพี่พาดรูป บุมโมแรงนะกลางทะเลจีนใต้สำนักข่าว AP กับสำนักข่าว AP นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีกรลาโหมของฟิลิปปินส์นะครับออกแถลงการด่วนสั่งให้เรือจีนจำนวนมากกว่า200ลำที่ลอยอยู่ใกล้แนวปะการังนะครับวิสันซึ่งทั้งมะนิลาและปักกิง่งอ้างสิทธิ์ในการครอบครองทะเลจีนใต้ออกไปโดยชี้ว่าเป็นเรือของพวก กองกำลังอ้างยี่เถื่อนมากกว่าแค่เป็นชาวประมงธรรมดาฮะก็เลยเป็นประเด็นสร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นซึ่งปรากฏว่าฟิลิปปินส์ก็ต้องการที่จะประกาศพื้นที่ดังกล่าวนะครับหมกกู่เกาะทะเลจีนใต้นะนั่นหมายความว่ามีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่เกิดขึ้นบริเวณนั้นสื่อนอกก็มีการตีข่าวนะครับว่ากองทัพไทยนั้นขนทหารนะครับ ขนอาหารนะฮะไปให้กับทหารพมา่าปรากฏว่าสื่อน,นอกรายงานว่าออกโรงโต้ไม่ใช่เป็นการขนข่าวขนข้าวฮะเจ็ดร้อยกระสอบช่วยทหารพมา่านะครับหลังภาพโห่รอยเตอร์รายงานนะครับว่ากองทัพไทยแถลงข่าวปฏิเสธนะครับรายงานเข้าสารจำนวนเจ็ดร้อยกระสอบช่วยเหลือกองทัพพมา่าชายแดนริมแม่น,น้ำสาลวินโดยอ้างว่านะครับ ขนส่งข้าวสารตามรายงานสื่อฝ่ายไทยเป็นการค้าขายตามพรมแดนปกติโดยแม่ทัพที่3ก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การขนส่งสเสบียงให้กับฐานพมา่าแต่ทางพมา่ามาซื้อข้าวข้าวสารของใช้จากฝั่งไทยซึ่งก็ททำกันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำในเชิงงานวิเคราะห์สื่อฝ่ายไทยที่มีการนำเสนอก็เป็นฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาล นะครับการซื้อขายสินค้าตามแนวพรมแดนนะครับที่มีการประสานงานเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนจถึงปัจจุบันนะในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 รัฐบาลก็ยังคงเปิดให้มีการส่งสินค้าไปจำหน่ายยังต่างประเทศโดยเฉพาะฝั่งของพมา่าอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะนะฮะฐานพมา่าที่ซื้ออาหารซื้อข้าวจากฝั่งไทยฮะทุกฝ่ายประชาชนของพมา่าก็ต้องซื้อ สินค้าจากฝั่งไทยเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่สอดไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่สายทั้งเชียงรายแล้วก็จังหวัดตากนะครับก็ยังคงซื้อสินค้าตามปกตินะครับในอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ Leon Musk, รีออนมัสนะฮะยืนยันไม่ได้เป็นสปายให้กับสหรัฐอเมริกาหลังเทสลาถูกสั่งห้ามเข้าฐานทัพจีนอย่างเด็ดขาดนะครับรอยเตอร์ uters, รายงานว่า Musk, รีออนมัสนะฮะผู้บริหารถแถลงโต้ว่าไม่ได้ถูก ใช้เพื่อสป,ปายนะบอกว่าเป็นบริษัทของรถของตัวเองนะเป็นรถเทส l a ถูกปิดหากถูกใช้เป็นสายลับเป็นการตอบโต้ครั้งแรกนะครับหลังที่มีรายงานกองทัพจีนสั่งรถของเทส l a ห้ามเข้าฐานกลัวถูกล้วงความลับจากรถของตนเองจา,อาของด้วยการใช้รถนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือประธานาธิบดีโดนัทชัมก็จะกลับมาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งด้วยการใช้แพลตฟอร์มสร้างเองเลยคราวนี้ชัมสร้างใหญ่คงสนุกนะฮะรัมเป็นมหาเศรษฐีที่สามารถสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเองและแพลตฟอร์มครั้งนี้คงสร้างธุรกิจให้กับประธานาธิบดีโดนัทชัมทวิตเตอร์กับ Facebook คงหนาวเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าชัมเนี่ยนะฮะเป็นก็เรียกว่าสุดโต่งเต็มรูปแบบ การต่อสู้ในยุคใหม่ที่เรียกว่านิวมีเดียคงจะเป็นหลักใหม่ซึ่งมีฝ่ายที่ต่อต้านของประธานาธิบดีโดันรันมเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในเชิงงานสังเคราะห์สื่อใหม่หรือ New Media นิวมีเดียก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออีกหน่อยเราคงจะเห็น Facebook นะไม่ต่างจาก MSN ไม่ต่างจากแชทหรือเพิร์ในอดีต ซึ่งมันจะมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปัจจุบันก็มีหลายแพลตฟอร์ม t วิตเตอร์ก็อยู่ในะสถานการณ์ที่ลำบากเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มใหม่ๆอย่างเช่น c o รอบ u s e ที่เริ่มเข้ามาใช้กันแล้วก็มีแพลตฟอร์ม,มอ,อื่นๆแต่ในประเทศไทยยังคงนิยมใช้ไลน์แล้วก็นิยมใช้ Facebook กันอยู่นะครับแต่นี้มีแพลตฟอร์มใหม่ๆฮะที่เข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น นะครับส่วนประเด็นเรื่องของล e ออนมัสนะครับก็ปรากฏว่ารอยเตอร์ได้รายงานว่ากองทัพจีนได้สั่งห้ามรถของเทสลานะครับของล e ออนมัสเข้าเขตฐานกองทัพเกรงจะใช้เป็นเทคโนโลยีลวงความลับโดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าเจ้าที่วิตกนะครับถึงกล้องของเทสลาเป็นอุปสรรคสำคัญในการช่วยเหลือคนขับ <c oughs> จอดรถหรือใช้ระบบขับอัตโนมัติแล้วก็มีบางรุ่นของเทส l a มีกล้องมองกระจกหลังซึ่งเป็นการขับขี่อย่างปลอดภัย Skynews สื่อของอังกฤษนะฮะก็รายงานว่าก่อนหน้านี้ดิออนมาสเคยกล่าวประโยคที่รับจากข้อมูลที่รวบรวมมาได้โดยชี้ว่าเป็นการนำไปเพื่อการพัฒนาระบบการขับขี่อัตโนมัติในอนาคตนะครับแหล่งข่าวเปิดเผยว่ากองทัพของสหรัฐอเมริกาและผู้อาศัยในกองทัพนะครับ ได้แจ้งว่ารถเทสลาไม่สามารถจอดในฐานทัพหรือที่ตั้งของทหารของประเทศจีนได้ Sky ยนิวระบุว่าสื่อจีนกังวลน,นะครับถึงการใช้กล้องบันทึกข้อมูลสิ่งแวดล้อมโดยรอบของรถที่จอดอยู่ภายในฐานทัพของของจีนนะครับโดยคำสั่งให้รถของเทสลาจอดของตนเองไว้ข้างนอกนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาลีออนมาสพยายามจำหน่ายรถเทสลาในจีน กว่า147,445คันแล้วนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ30ของจำนวนรถทั้งหมดของจีนนะครับท่ากลางการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นจากคู่แข่งภายใต้ตลาดจีนนะครับเป็นต้นว่า n e o i n ินะครับแล้วก็กีลีนะครับและล่าสุดลีออนมสัสได้ออกมาทำการตอบโต้การเป็นสปายโดยยืนยันว่าหากเป็นสปายจริงบริษัทเทต้าของเขาก็ ในจีนคงถูกปิดไปแล้วนะครับและเตือนว่านะครับเราใช้รถในการสอบแนนจีนหรือที่ใดๆเราคงถูกปิดไปนานแล้วนะครับในที่ประชุมของลีออนมาสยังได้แนะนำให้สหรัฐอเมริกาและจีนสามารถสร้างความเชื่อมั่นร่วมกันเป็นการดีเป็นอย่างมากนะครับประเด็นก็คือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในเชิงงานสังเคราะห์จริงๆแล้วที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการนะกดดันหัวเวย มีการควบคุมตัวหุเหมืองวันโจวรองประธานกรรมการบริษัทของหัเหวยไว้และห้ามขยายในระบบ 5G ในประเทศของตัวเองในแค่เพราะว่าเป็นการกีดกันทางการค้าคราวนี้ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็คงลักษณะดเดียวกันนะของรถไฟฟ้าในจีนเนี่ยซึ่งมีการนิยมกันมากเนี่ยก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นของเทสลาไปแย่งตลาดจีนมากขึ้นแล้วก็อ้างเรื่องของการสอบแนมการเป็นสปาย นในการเชิญงานสังเคราะห์โดยภาพรวมขนาดนี้นะครับสถานการณ์ของโลกนั้นดีขึ้นในช่วงวัน2วันนี้ราคาน้ํามันเนี่กลงตรึงตัวโอกาสจะลดลงมีไม้อยู่ที่กลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาว่าจะเดินกลยุทธ์อย่างไรในะครในส่วนของการขนอาหารนะรเป็นข้าวเป็นอาหารที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นโซเชียลซิงชันเป็นภาพที่พยายามเกิดการต่อต้าน เพื่อสนับสนุนฐานพมา่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพของอมินอองไลนะครับบอกว่าเดินทางเข้ามายังประเทศไทยมาพักผ่อนในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในประเทศไทยแต่มีการตรวจสอบแล้วเป็นภาพ้งปี2562ในยามที่มินอองไลน์เดินทางพร้อมภรรยายมายังประเทศไทย นะครับสถานการณ์เรื่องการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะเพราะว่าการต่างประเทศตอนนี้จะเข้มข้นมากขึ้นแต่งก็ตามในเชิงเศรษฐกิจจุดต่าลงผ่านมาแล้วตอนนี้กําลังสถานการณ์ทางเศรษฐกิจกําลังโตขึ้นเรื่อยๆนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์เยียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ